เดี๋ยวครับคุณดูวันนี้จะมาสุ่มชุดทันจิโร่นะครับ นะมันเพิ่งเข้ามาเลย ผมว่าน่าจะหมดเยอะแน่เลย นี่นะผมก็ไปแอบสุ่มมาแล้วนะ แอบสุ่มมาห้าร้อยกว่าเพชรไอ้ดิหกร้อยกว่าเพชรนะ ได้มาห้าสิบถือว่าดีเลยทีเดียว ไปดูกันว่า สามพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เพชรจะ ได้ชุดไหม โคตรเกลือ สิบไม่ออกเลยทุกคน เกลือมากเลย โอ้โห เกลือจริง โอ้โห ชุดไม่ออกเลยทุกคน ท่าทางก็ไม่ออกด้วย อีกกี่ตัวแค่กว่าจะได้ชุดเดี๋ยวขอดูก่อน อุ๊ยได้แล้ว เราจะแลกดีไหม เดี๋ยวค่อยแลกกัน สวยสวยสวยเอามาให้หมดเอามาให้หมด ห้าสิบไม่แตกเลย ห้าสิบไม่ออกให้ฉันเลย โอ้โห ต้องสุ่มรัวๆแล้วตอนนี้ โอ้โห ไม่เอานะ โอ้ยดีอยู่นะเมื่อกี้ดีอยู่ ตอนนี้ผมน่าจะชอบท่าทางมันสุดแล้วนะไอ้ท่าทางตอนเปิดตัวโคตรเท่ ชอบมาก ได้มาแล้ว อืม ขออภัยมีเสียงรบกวนนิดนึง นี่เท่จัดเลย แม่งโคตรเท่อะ ไอ้เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวใส่ชุดเต็มให้ดูเลย ต้องตั้งก่อน นี่ชุดเต็ม